กูรูทางด้านโหราศาสตร์อยู่กับเราแล้วในเช้านี้อาจารย์ช้างอรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ย กว่าจะได้คิวมานี่แน่นเหลือเกินเหลือเกิน
แน่นอน จริงๆดรช้าง
ไม่จริงๆตั้งใจมาอยู่แล้ว
จริงเหรอ
คุณนี่เคยทราบฉายาคุณมดดำเขาบ้างยัง
ฉายาพระนำคือ
ว่า
ตุ๊ดลุยสวน
อีบ้า
<laughs>
ชอบไปตามสวนสาธารณะ
อีบ้าไม่ไปสวน
ยังไปอยู่อีกเหรอ
ไม่ฉันเคยไปครั้งนึงฉันไปตกท่อน้ำคำไงกูไม่เอาอีกแล้ว
สวนไหนอะ
แต่ก็ตอนที่ฉันเคยเล่าให้แกฟังไงที่แบบไอ้ตรงสวนราชวิภาฉันอยากไปเห็นว่ามันเป็นยังไง
พูดช้าๆเดี๋ยวไม่ได้สวนอะไร
สวนราชวิภาเมื่อก่อนที่ฉันไปแล้วไปตกไอ้ท่อน้ำคำไม่เอาอีกแล้วสมัยเด็กๆไม่เอาอีกแล้ว
ตามใต้สะพานอะไรอย่างเงี้ยถือไฟฉายไปด้วย
จำแม่นนะจำแม่นนะ
แล้วหมอไปอยู่กับเขาด้วยหรือว่ายังไง
ไม่ใช่
รู้เยอะไปหมด
มีคนเขามารายงาน
เอาอย่างนี้กลับมาคุณทศพรฮะ
ถามเลยได้ไหม ดวงดาราปีหน้าอ้ำแอมล่าสุด return แล้วนี่ใช่ไหมฮะจะได้แต่งไหมคู่นี้
นะครับคุณอ้ำเนี่ยนะฮะเกิดในช่วง
5 ธันวาคม
นะครับราศีพิจิกนะฮะก็ถือว่า
อ้ำอายุ36แล้วเหรอ
ก็เท่าฉันเนี่ย
อ๋อเหรอต่อครับตกใจนึกว่า
ตกใจ
32ต่อฮะ
นะครับก็ต้องบอกว่าก็เป็นราศีที่เนี่ยพระเสาร์เพิ่งเข้ามานะใครที่แบบได้
ครับ
เกิดในราศีนี้เนี่ยคงได้เตรียมตัวทำบุญพระเสาร์ไปหมดแล้ว
ครับ
นะครับแต่เนี้ยดาวเสาร์ว่าเป็นดาวที่เด่นในเรื่องของการทำงานเยอะ
ครับ
นะครับแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเรื่องความรักนะครับ
ครับ
คนที่เจอดาวดวงนี้เนี่ยชีวิตก็คงโฟกัสไปในเรื่องของงานไปก่อนนะครับแต่ว่า
อ๋อ
จะมีคู่ไม่มีคู่เนี่ยผมว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะของ ดวงผู้ชายมาเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันนะบางทีมันดูดวงผู้หญิงคนเดียวไม่ได้นะครับดังนั้นสำหรับใครที่ถือว่าอยู่ในกลุ่มราศีนี้นะครับก็เชื่อว่าโอเคความรักดีขึ้นแน่นอน
ครับ
นะครับแต่ว่าจะถึงขั้นแต่งงานเลยเนี่ยแหมดวงมันยังไม่ได้
สรุปไม่แต่ง
ชัดเจนลงตัวอย่างนี้
ไม่แต่งไม่แต่งไม่แต่ง
คุณถามอีกคนหนึ่งสิ
คู่นี้มาแรงมากเดี๋ยวขอดูภาพหน่อย
ฮะ ครับครับขอดูหน่อยฮะ
กฤษศรีภูมิเศรษฐ์กับหญิงรัฐาอันนี้เป็นสิ่งที่คนพูดถึงกันเยอะมากในวงการในขณะนี้ไม่รู้ว่าคบกันหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะถามกันในช่วงหน้า
ฮะฮะ
แต่กฤษเนี่ยเกิด20 สิงหาคม
ไม่ต้องไปบอกเขาให้
และ ไม่แบบหมอต้องรู้ไง
เหรอให้ดู
หญิงรัฐาเนี่ยน้องผมเนี่ยเกิด19 พฤษภาคมนะฮะ
อ๋อฮะ
ว่ายังไงครับหมอ
แต่20 สิงหาคมเนี่ยนะฮะเขาอยู่ในช่วงราศีสิงห์นะ
ครับ
ราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีที่เป็น the best ของ
ว้าย
ปี58นะฮะ นะครับเป็นราศีที่ดวงดีมาก
จับหน้ากฤษเดี๋ยวสิยังไงต่อฮะ
ไอ้คุณมดดำเกิดราศีนี้ได้ป่ะ
สิงห์ก็ราศีเดียวกัน
อะไร
ไอ้เงี้ยสงสัยไม่ใช่แล้วล่ะ
ไอ้บ้าดีก็ดีสิ
เอาละ
ทนทรมานมาหลายปีแล้ว
อะไรครับเพราะว่าเขาบอกว่าคนราศีเนี่ยชีวิตเริ่มต้นใหม่หมดเลย
อืม
บางคนได้บ้านใหม่ได้รถใหม่
อ่า
ได้แฟนใหม่ก็มี
อ่าอ่า
นะครับใครที่แบบความรักยังไม่ลงตัวเนี่ย
อ่า
ปี58เนี่ยเตรียมตัวหน่อย
แปลว่ากิจกับหญิงอาจจะลงตัวกันได้หรือว่ายังไงอาจจะ
คุณ เฮ้ยแต่ผมว่าคุณหญิงเนี่ยเขาก็เจอพระเสาร์อยู่ด้วยเหมือนกันตาม
อ้าวเหรอ
พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกหรือเปล่า
อ้าวโดนแล้วโดนแล้ว
นะครับแต่เรื่องคุณกิตแต่งงานเนี่ยผมไม่แปลกใจ
ไม่ได้แต่งแค่ถามว่า
ไม่ใช่แต่พูดถ้าคุณมดดำแต่งงานปีหน้าเนี่ยโอ
หัวยังหาไม่ได้เลย
้
ฟ้าผ่าเลยหรือเปล่าตอนนั้นถ้ามดดำแต่งเมื่อไหร่เนี่ยโลกแตกเมื่อนั้นนะผมว่า
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวก่อน
เห็นบ่นว่าจะไปบวชด้วยนะช่วงนี้
บ้าไม่บวชฟังก่อน
มดดำจะบวชชีที่วัดไหน
มึงจะถามเรื่องราศีหรือจะถามเรื่องส่วนตัว
ได้
หรือถ้าจะดูดวงส่วนตัวก็เดี๋ยวเราก็เบรกกันสักเบรกนึงแล้วก็นั่งเล่นส่วนตัวกันไหมจะได้สนุกสนาน เอาอย่างนี้
เข้าเรื่องเลย
ปีหน้าปีชงเอยราศีเอยเวลาอย่างเงี้ยอย่างกฤษเนี่ยอย่างกฤษศรีภูมิเศรษฐ์นี่ถือว่าปีดีที่สุดแต่ถ้าสมมติราศีแต่ปีของเขาชงอย่างนี้ล่ะ
ราศีดีที่สุด มันจะกลายเป็นชงที่ดีนะครับจริงๆต้องบอกว่าในปีนี้ที่กำลังจะหมดไปเนี่ยราศีที่ถือว่าเป็น the best ดีที่สุดเลยเนี่ยนะครับมันไม่ได้อยากโปรโมทหนังสือนะแต่ว่าจะให้
หยิบ
นี่ไง
ดูวันที่
เลยฮะหยิบเลยฮะ
มันไม่ได้โปรโมทหนังสือ
เอามาไว้นี่ละ
ไม่ได้โปรโมทเลยครับ
แต่ว่าให้ดูว่า ราศีเนี่ยเราพูดตั้งแต่ต้นปี
ครับครับ
ว่าเป็นราศีที่ดวงดีที่สุดราศีกรกฎ
ครับ
ราศีพี่โก้คุณซิโก้
อ๋อ
นี่เป็น the best ของปีนี้ใครไปกดเทปย้อนหลัง
ครับ
คือปีที่ผ่านมาเนี่ย
ดูได้ ปีที่ผ่านมาปี 2557 ก็โอ้โหยาวไปถึง
มันจะไปสิ้นสุดเมื่อไหร่
และชับปุยนี่ราศีอะไรคุณดูแล้วนี่
ปี ชับปุยราศีธนูราศีนี้
อ๋อเหรอ
อ๋อ
นี่ก็เป็นดาวรุ่งของปีหน้า
ชับปุยเกิดวันไหนเกิดช่วงปีอ๋อช่วงปีใหม่เนี่ยเห
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
ช่วงราศีธนูนี้นะครับก็ถือว่าทั้งผู้จัดการทีมทั้ง
รอครับ
นักเตะที่เป็นระดับดาราเนี่ยดวงดีกันทั้งนั้นเลย
อ่ะไล่เรียงมาเลยดีกว่าปี58ปีหน้าครับคุณผู้ชมครับ
ฮะ ดวงที่ดีที่สุดในปี 2558 คือคน
คนที่เกิดในราศีสิงห์นะครับคือต้องบอกว่าไอ้ที่เราพูดกันเนี่ย ไม่ใช่บอกว่าไอ้ดวงดีแล้วก็จะรวยที่สุดไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่ว่าอันดับต้นๆที่เราจัดอันดับในเรื่องดวงเนี่ยนะครับตอน
อืม
ครับ
นี้ก็มีตามเว็บไซต์ที่คนอ่านกันเนี่ยนะครับคือต้องบอกว่าเราเปรียบเทียบจากชีวิตในปี57ที่ผ่านมา
ครับ
อืม
คือ57เนี่ยราศีสิงห์เหนื่อยเยอะมากมีการเปลี่ยนแปลงมีความวุ่นวายเยอะมากนะครับแต่ว่า
เนี่ยเกิดระหว่างวันที่17สิงหาถึง16 กันยายน
16 กันยา
ว้ายฉันรอดแล้ว
นะครับ
ยังไม่ถึงสิเดี๋ยวก่อนอ่ะต่อ
คือมันเหมือนกับเหนื่อยมากเปลี่ยนแปลงมากนะครับแต่พอเข้าสู่ปี58ปุ๊บเนี่ยดวงมันพลิกจากหน้ามือไปหลังมือเลย
ครับ ครับ
อ๋อ
ได้เริ่มต้นได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับก็เลยทำให้เป็นราศีที่เราถือว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของปี58ได้
ครับ
อืม
อ่ะดวงร่วงที่สุดในปี58
เออ
ต้องใช้คำว่าแรงดีกว่านะใช้คำว่าร่วงเดี๋ยวตกใจ
ครับ
นะครับคือว่าในปี58เนี่ยราศีที่เรียกว่างานหนักที่สุดก็เลยทำให้เหมือนกับมีภาระมีความรับผิดชอบเยอะขึ้นก็คือคนที่เกิดในราศีพิจิกนั่นเอง
ครับ
อืม
พิจิกก็คือระหว่าง17พฤศจิกายนถึง15ธันวาคม
เอาเป็นอะไรอีกล่ะ เป็นอะไรล่ะ เป็นอะไร
กูเครียดเลย
เออเป็นอะไร
อีกแล้วเหรอ
โอ้
ทำไมปีนี้โดนอีกแล้ว
เออเออเออ
มันวันเกิดไงวันเกิดวันเกิดไงวันเกิดวันเกิด
อ่ะป่าต้อง ฮะ
นะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆราศีนี้เนี่ยคืออย่าเพิ่งไปตกใจนะเพราะว่ามันเป็นเพราะว่าปีที่57ที่ผ่านมาจะเป็นปีที่แบบชิลๆไปก่อนนะ
ชิวๆ
แต่ปี58เนี่ยโอ้โหมันเหมือนกับภาระ
เหนื่อย
ของเดิมเนี่ยอย่างที่บอกอะทำอยู่5วันจะกลายเป็น7วัน ของเดิมทำแต่เมืองไทยอาจจะไปทำเมืองนอกด้วย
ก็ใช่ไงว่าปีที่แล้วแกพักผ่อนสบายแล้วปีหน้าแกก็ทำงานให้หนักขึ้นจบ
แต่คิดจริงๆ
จริงๆ
ปีเนี้ยเราคิดว่าเราได้ชาร์จแบตแล้วไปดูงานมาทั่วโลกปีหน้าคือ 7 นี่รู้ได้ไง7วันเลยเนี่ย
เออ ก็ต้องทำงานหนัก
นะ
รู้ดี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 
นะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าใครที่อยู่ในกลุ่มราศีพิจิกอย่าไปตกใจนะฮะเพราะบางทีเขาแบบไปลงโอ้จะร่วงมันไม่ได้หมายความว่าร่วงครับหมายถึงว่าชีวิตความเหนื่อยในปี58เนี่ยจะเยอะขึ้นมากกว่าปี
ครับ อืม อืม
ๆเอาอย่างนี้แล้วปีชงล่ะอันนี้คือเดือนชงแล้วถ้าปีอันนี้คือราศีที่ดีแล้วปีชงมันจะเป็นยังไงฮะ
57 อันนี้คือราศี จริงๆชงหลักๆของปีหน้าก็คือคนที่เกิดในปีฉลู
ครับ
ก็คือปีวัว
นะครับ ปีวัวนะครับ
แกเกิดปีฉลูป่ะ
ไม่ใช่
ปี พิจิก เอ้ยไม่ใช่สิ
ปี
ปีมะโรงปี
ดู
ที่สี่
มะโรงปีมะโรง
มี4 ปีคือปีอะไรบ้าง
เอาในแบบไทยแล้วกันนะมี4ปีนะครับมีมะแมฉลูจอแล้วก็มะโรง
ว้ายแกโดนอีกแล้ว
อ๋อ
ไม่แต่ว่ามาโรงเนี่ย full option
กูไปฆ่าตัวตายเลยดีกว่าง่ายดีไปเกิดใหม่เลย
ใช่ไงคือ
คือแขวนคอเลยดีกว่า
ไม่ใช่อย่างนั้นต้องบอกว่าอย่างกลุ่มมะโรงเนี่ยเขาถือว่าเป็นปีที่ดวงเรื่องงานเนี่ยรุ่งมาก
ครับ
นะอันนี้จริงๆนะตามดวงเนี่ยคนที่เกิดปีมะโรงเนี่ยโอกาสความก้าวหน้าความสำเร็จเนี่ยมีเข้ามาเพียงแต่ว่าบางคนเนี่ยพอได้ดีมากๆเนี่ยมันก็จะมีคนแบบอิจฉาอะไรเงี้ยต้องระวังหน่อยคือแบบ
อืม อืม
ความสำเร็จเนี่ยมันมักจะมาคู่กับเรื่องของการถูกใส่ร้ายกลั่นแกล้งอะไรแบบนี้ก็ต้องระมัดระวัง
ครับ
อ่ะแล้วจะปีชง3 ปีอะฮะ
ถ้าแต่ฉลูเนี่ยอาจจะเตือนในเชิงของสุขภาพเยอะหน่อยนะครับใครที่อยู่ในกลุ่มปีนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าเป็นปีที่
ครับครับ
ภาษาชาวบ้านเรียกว่าเหมือนชงแบบ 100% นะครับชีวิตก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเชิงของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บได้ง่าย
อืม
อาจารย์หยิบราศีเมษขึ้นมาเลยครับราศีเมษอยู่ไหนอ่ะถือกล้องหนึ่งครับนี่ผมอ่านสรุปให้แล้วครับเมื่อเช้านี้ดวงพ้นเคราะห์ดาวร้ายย้ายออกไปหมดแล้วเป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่
นี่ นี่ไง
นี่
ราศีพฤษภครับพฤษภอยู่ไหนครับ
โอ้โหชอบรายการนี้มากเลย
แขกไม่ต้องทำงานเราช่วยเอง
ชอบรายการนี้มาก
ราศีพฤษภ งานหนักขึ้นพระเสาร์ราชาใช่ไหม
ราชาโชคราชาโชค
ราชาโชคทำให้ไม่เหนื่อยฟรี
เออ
ระวังเรื่องความรัก
เออเออ
หมั่นทำบุญและสวดมนต์ตามคำแนะนำในหนังสือต่อมาเมถุนอยู่ไหนครับเมถุน
เมถุนเมถุนเมถุนอยู่ไหน
แม่ถุนอยู่นะ
ดวงดีขึ้น
เห็นไหมล่ะ
มีรายแล้วเหมือนอาจารย์เฉลิมชัยโทษทีดวงดีขึ้น
นี่ คนละแนวคนละนั้น
มีรายได้ใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะความรักมีลุ้นข่าวดีนะ
อืม
นี่ราศีนี้ดวงดีราศีดวงดี
ยิ่งกว่าฉันไม่กิจสีปุ่มเศษยิ่งกว่าไหม
รา ศีกรกฎ
กรกฎนี่เมื่อกี้นี่ราศีคุณซิโก้
เออ เออ
นี่
ดาวรุ่งงานไหนนี่ปีหน้าป่ะ
ปีหน้า
ปีหน้าด้วย
ดาวรุ่งงานก้าวหน้าการเงินคึกคักสละโสดและสิงห์อยู่ไหนครับสิงห์
สิ่งฉันถือไว้เพราะของฉันจะเอากลับบ้าน
สิง
ถือไว้มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
นี่
59 บาทคุณซื้อก็ได้นะ
เนี่ย
ซื้อ
ห่วยแตกตายโหงชิบหาย
ไอ้
โดนอัธวานหนักจนต้องเข้าโทษทีท่าน
มึงบ้าเพื่อนเล่นเหรอ
สุดยอดแห่งความเฮง การงานก้าวหน้าความรักมีลุ้นนะฮะแต่ยังมีเรื่องเสียเงินเยอะนั่นเอง
สรุปทั้งหมดทั้งมวลนี้คืออันหนังสือของคุณทศพรจะดีอย่างหนึ่งคุณวู้ดดี้คุณเอาเก็บไว้บนรถได้เลยเพราะว่าเขาจะบอกในแต่ละเดือน
ครับ
ไว้บังแดดหน่อยใช่ไหม
ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่เขาจะบอกเลยในแต่ละเดือนเป็นอะไรบ้าง
เนี่ย คุณตั้งเรียงไว้หน้ารถเลยเนี่ยแดดไม่โดนไม่เข้ารถ
ไม่โดนเลย
ไอ้บ้า
แน่นอนนะฮะ
เนี่ยดูสิเขาจะบอกว่าเลยแต่ละเดือนจะเป็นยังไง
จะบอกว่าพิมพ์มา3 ปีแล้วและทุกปีที่มีวางจำหน่ายเนี่ยคนจะซื้อเก็บไว้อันนี้ไม่ได้อวยกันเองไม่ได้อวยกันเลย
จริง
ขอบคุณมากครับ
นะแต่หนังสือเล่มนี้สุดยอดถ้าคุณไม่มีเนี่ยชีวิตคุณบรรลัยชิบหายนะคุณควรจะต้องออกไป
อุ้ยจะหา ไม่มี ตายหาถ้าคนไม่ซื้อหนังสือแม่งคิดหนักแล้วเนี่ย
เช็คเนี่ย
มึงบ้าหรือเปล่าชีวิตบรรลัยชิบหาย
เช็ค แป๊บหนึ่งเช็คเนี่ยเซ็นว่า Woody World จำกัดนะ
โอเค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 
Woody World จำกัด เนี่ยคุณจะต้องไปซื้อหนังสือเล่มนี้ด่วน
ขีดคอมเดี๋ยวขีดคอมให้เลย
ขายที่ไหนนะครับขายที่ไหนฮะ
ในเซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
อีบ้า
เล่มละกี่บาทฮะ
59 บาท
ถูกมาก
ถูกกว่าไอติม
เหรอ
ถูกมากอะแม็กมากกับแมกนัมอ่ะ
ไอติมที่กินได้5 นาทีอันนี้อยู่ได้ปีหนึ่ง
เมากาแฟเหรอ
ไม่อะไรนะ
เมากาแฟเหรอ
ไม่ได้มาจัดหลายวันข
เจอดาวเสาร์เจอดาว
อ๋อ
อทำตัวเป็นเจ้าของรายการหน่อยนะครับ
เสาร์เข้าไป อ๋อโอเค
ก็ฝากไว้นิดหนึ่งแล้วกันมีอะไรจะทิ้งท้ายไหมครับไม่ต้องหรอกครับเราฝากให้แล้ว
ก็
เอาอีบ้า
เรียบร้อย
เอาแล้ว
เอาละครับอย่าลืมไปซื้อหนังสือเล่มนี้ของหมอช้างแล้วกัน
บ้าหรือเปล่า อ๋อเหรอ
นะฮะอ่ะขอบคุณมากครับหมอช้าง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ถ้าคุณตื่นมาดูตื่นมาคุยไม่ทันเหรอแค่กดปุ่ม subscribe ตรงนี้คุณก็จะไม่พลาดทุกเรื่องในตอนเช้าฮะ